รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปมูอยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปมูเพียงแค่ศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของคุณดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
จุดตรงนี้ทำให้แจ็คเริ่มกล้าที่จะซื้อบ้าน
ใช่ครับพี่
ทุกครั้งที่มาก็จะได้
ไปกราบท่านรวยสิกราบท่านรวยก็เหมือนกราบข้าแหละหลวงพ่อคูณพูดอย่างนี้
บางรุ่นนี่ราคาถึงหลักล้านเลย
คือรุ่นรวยพันล้านมีราคาถึงหกล้านบาท
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเก่ง พระคุ้มครองนะครับหลวงพ่อรวยเมื่อกี้กิ้งมาอยู่ขา
เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อรวยนั้นมีปรากฏอยู่ให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ทั้งในข่าวและโซเชียลต่างๆหลวงพ่อรวยเชี่ยวชาญวิชาโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม ล่ำลือไปทั่วประเทศ จนทำให้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมของนักสะสมพระเครื่องทั่วประเทศสร้างกี่ครั้งก็หมดในพริบตา
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปมูครับไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นอย่างนี้
ใช่ครับผม
วันนี้เอาคนใกล้ตัวฉันก่อนแล้วกันอ่ะมาอยู่ตรงกลาง
ได้เลยครับพี่มด
วันนี้คุณแจ็คมาถ่ายรายการด้วยกันกับพี่อ่ะ
ครับพี่มด
พี่ไม่เคยรู้มาก่อน ว่ามันไม่มีบ้านอยู่คืออาศัยคนไปเรื่อยๆ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เรื่องจริงครับเพราะว่าตอนคุณมดเอามาทำรายการแรกๆตอนนู้นเลยนะที่แบบยังไม่มีรายการยังไม่มีอะไร
เป็นแจ็คแฟนฉันแล้วเนี่ยนะ
ยังไม่มีบ้านครับเพราะว่าขออาศัยเขานอนอยู่พอไม่มีบ้านอยู่ปุ๊บจะมาอาศัยบ้านคนอื่นเขานอนอย่างเช่นที่สระบุรีต่างๆบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำวัดต่างๆที่เราต้องมากราบไหว้แล้วจะรวย
อ๋อเหรอ
อันนี้เรื่องจริงนะครับพี่มด
แต่จุดตรงนี้ทำให้แจ็คเริ่มกล้าที่จะซื้อบ้าน
ใช่ครับพี่คือเขาบอกว่าหลวงพ่อรวยเนี่ยคือท่านเป็นพระเกจิที่ดังมากๆ
ครับ
แล้วผมก็ฟังประวัติตอนแรกเนี่ยเป็นวัดที่ยังไม่ดังนะมีมากว่าสองร้อยกว่าปีแล้ว
วัดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับวัดเนี่ยมีมากว่าสองร้อยกว่าปีแล้วแล้วท่านเนี่ยก็มรณภาพไปอายุประมาณเก้าสิบหกปีคือผมก็ได้มามากราบไหว้มาขอพรแล้วก็ได้เลทหลวงพ่อรวยจากพี่ๆดาราตลก
เราเราถ่ายละครกับดาราตลกเยอะๆเห็นไหมเขาจะใส่เลทอยู่อันหนึ่งนั่นแหละคือเลทหลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยสืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชี หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติและหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือจึงทำให้โดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม
คือต้องบอกพี่มดกับตูมตามก่อนว่าวัดนี้เนี่ยคือปาฏิหาริย์เรื่องราวของหลวงพ่อรวยเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟชนแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวนะ
เหตุการณ์นี้นะรถไฟชนแบบหนักเลยอะแต่ไม่มีใครตาย
มันไม่มีใครรอดหรอกรถไฟชน
อ่ะถูกปะล่ะแล้วก็มีนี่รถคว่ำพังเละเลยแต่คนรอด
หลวงพ่อรวยก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของท่านเองตั้งแต่ยังมี ชีวิตอยู่นะครับ
หลวงพ่อนั้นมีบารมีมีอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยคุ้มครองนะครับจากจากที่เราได้สวมวัตถุมงคลของท่าน
หนึ่งท่านที่พ้อยพามานะครับก็คือพี่วิโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิโรจน์ครับ
คือพี่วิโรจน์เนี่ยเขาเป็นคนใกล้ชิดของหลวงพ่อรวย
อยู่มาแล้วก็แบบเห็นหลวงพ่อมาคลุกคลีมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
ครับ
เคยเจอเรื่องปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่า
เคยเจอเมื่อที่ว่าหนักนะครับประมาณปีสี่เจ็ดปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เรื่องอะไร
ผมประสบอุบัติเหตุ นะครับรถบรรทุกตอนกลางคืนแซงกันมานะครับ ผมไม่มีทางหลบเลยผมก็เหยียบเบรกกระทันหัน ทำให้รถเนี่ยผมไปชนตกข้างซ้ายแล้วไปชนกับรถที่จอดอยู่
รถที่เขาจอดอยู่ข้าง
เขาจอดเขาจอดหลบอยู่ข้างทางจุ่มลงไปในน้ำแต่น้ำไม่ลึกมากก็ยังถอยขึ้นมาได้ด้านหน้าในยุบหมดไม่มีบาดแผลอะไรเลย
ไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ไม่มีส่วนเจ็บนะครับผมไม่มีบาดแผลอะไรเลย
เรื่องราวที่พี่เล่ามาเมื่อกี้นี้แล้ววัตถุมงคลที่พี่ห้อยติดตัวไปวันนั้นเนี่ยคือรุ่นไหนครับ
ผมมีเหรียญอยู่ที่รถแค่สองเหรียญ เป็นเหรียญแจกทาน
แจกทานคืออะไรฮะเนี่ย
แจกทานก็คือเหรียญเล็กๆเหรียญที่ราคาน้อยๆสมัยนั้นราคาแค่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ส่วนอันนี้เป็นรุ่นดุษฎีบัณฑิตอันนี้ได้ฟรีเพราะว่าเขาให้เวลาผมมาช่วยงานวัด มีสองเหรียญนี้ของหลวงพ่อรวย
รุ่นนี้ที่ติดตัวไปแล้ว
ใช่ครับคือเหรียญนี้เลยนะครับที่ผมเก็บรักษาไว้
เรื่องราวของหลวงพ่อรวยยังมีอีกมากมายหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังหาคำตอบกันไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุ
เหตุการณ์รอดตายจากอุบัติเหตุแบบหวุดหวิดปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อรวยนั้น หลายคนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อรวยที่พกติดตัวไว้คอยช่วยเหลืออยู่
คุณคิดดูว่าพวกจับเจ็ตสกีก็คือเอาละ เล่นสปอร์ตทั้งหลายออกมากัน
ครับ
ปรากฏสตาร์ทเจ็ตสกีไม่ติดครับก็ตามให้เจ้าของเนี่ยมาสตาร์ท
ครับ
ปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดสนั่นหาดบางแสนเลย ปรากฏว่ารอดครับ
ครับ
เขาก็เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพกติดตัวไปคือหลวงพ่อรวยช่วยแคล้วคลาดเหมือนกับให้คนอื่นมารับเคราะห์แทนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือคนที่กำลังจะสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทไม่ติดก็เลยเรียกเจ้าของของเจ็ตสกีเนี่ยมาสตาร์ท
ปรากฏ
คนนั้นน่ะมารับเคราะห์แทน
ครับหรือตอนนี้อีกหนึ่งข่าวที่ดังมากในโลกโซเชียลขนาดนี้
ครับ
รถชนสิบล้อปกติแล้วเนี่ยโอกาสรอดก็คือศูนย์
ครับ
หรือน้อยมากจากภาพข่าวเนี่ยอัดก๊อปปี้จนกลายเป็นซาก ปรากฏเด็กสามขวบรอดฮะ
ไม่เป็นไรครับเก่ง พระคุ้มครองนะครับหลวงพ่อรวยเมื่อกี้กิ้งมาอยู่ขาเพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้ครับหลวงพ่อรวย โดนหนีบอยู่ตรงกลางนะครับขาติด
เราขอย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถ้าใครจำกันได้กับเหตุการณ์นี้
ครับ
ไปทอดกฐินกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนเสียชีวิตทั้งหมด สิบแปด คนครับมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบเก้า คน ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารอดชีวิตมาเขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอ่ะสิ่งที่เขาทำคือเอาเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยที่ห้อยติดตัวไว้มาอธิษฐาน ปรากฏคนข้างๆเขาเสียชีวิตหมดเลยเขารอด
เขารอดคนเดียว
แม้กระทั่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยราคาแค่ยี่สิบบาทก็ศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีโอกาสได้มาใกล้ชิดอย่างผมจะได้เห็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก เล็กน้อยท่านปฏิบัติได้หมด
ซึ่งท่านไม่ผิดเลย
ไม่เคยเห็น
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้